เอาละครับกลับมาต่อนะครับกับเม้าส์มันส์คันปากคุณผู้ชมนะฮะเราพูดถึงเรื่องของโควิดไปแล้วแต่ว่า
อืม ค่ะ
เราจะไปพูดประเด็นของก่อนหน้านี้คุณเบลกับคุณดิวไงคุณแม่
เอาน้องเบลกับน้องดิวเกาเหลาชามโต
ไม่ได้แม่บอกว่า ใช่
มหกรรมสาวไส้
สาวไส้อะไรคุณแม่กล้าให้กากิน
ให้กากินเออก็เป็นมหกรรมสาวไส้แล้วตอนเนี้ย
ครับ
แต่เห็นล่าสุดดิวเขาโพสต์นี่ใช่ไหม
ใช่มีการโพสต์แล้วมีการขุดต่อเลยนะฮะว่าชาวเน็ตจับโป๊ะปุ้มปุ้ยแฟนกวินคุณแม่
อืม ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าไดเรกหาเบลบุษยาปมดิวอริสรา
ทำไมอ่ะเอาเล่ามาหน่อย
มัน เรื่องนี้แม่ยังไม่รู้ใช่ไหม
อันนี้ยังไม่รู้ยังไม่รู้เออ
เรื่องนี้น่าสนใจมากนะฮะเพราะยังคงเป็นประเด็นดราม่าที่ขาเมาส์เนี่ยเฝ้าตามเผือกรัวๆเลยสำหรับกรณีที่คุณเบลเนี่ยนะครับลูกสาวคุณบรรยินตั้งภากรเนี่ยนะครับออกมาโพสต์ฉะนางร้ายหน้าสวยอย่างคุณดิวอริสรานะฮะซึ่งประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตเนี่ยจับสังเกตคุณแม่บอกว่าหนึ่งในไดเรกข้อความที่ส่งตอบกลับคุณเบลบุษยาเนี่ยเธอคือตัวแทนของหมู่บ้านมียอดผู้ติดตามเนี่ย2
เออเออเออ อ๋อ
ล้านคน
อืม
และยอดจำนวนการโพสต์อยู่ที่ประมาณ 1,400 โพสต์
เออ
ซึ่งดันแปะเลยนะฮะ
อ่า
ไปตรงกับเน็ตไอดอลชื่อดังอย่างคุณปุ้มปุ้ยพันพิพานะฮะ
อืม ชื่อเหมือนปลากระป๋องใช่
นั่นแหละครับเป็นภรรยาหรือเป็นแฟนสาวของคุณกวินเป็นเมียแล้ว
อืม เมีย เมียแล้วเออเขาบอกว่า
เป็นเมียของกวินแล้วกันนะภรรยาสาวสวย
เขาบอกว่าเขารักเมียเขาอืม
ใช่ซึ่งนะครับงานนี้เนี่ยโลกทวิตเตอร์เลยได้มีการออกมาโพสต์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์สาวปุ้มปุ้ยเยอะมาก
เออ
นะเนื่องจากหลายคนมองว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเธอเลย
เออ
แล้วทำไมเธอถึงต้องออกมาพูดออกมายุ่งเรื่องนี้เอาง่ายๆว่าทำไมเธอถึงไปเผือกนั่นแหละหลายคนพูดกันล่าสุดเนี่ยไหนๆก็มีประเด็นขึ้นมาแล้วนะฮะโลกทวิตเตอร์ก็ขุดคุยข่าวเก่าออกมาเป็นประเด็นกันหลังจากที่สืบเสาะจนพบว่าในอดีตเนี่ยสาวดิวคนนี้เคยมีข่าวกุ๊กกิ๊กกับคุณกวิน
เออ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ซึ่งเป็นสามีปัจจุบันของคุณปุ้มปุ้ยนี่แหละนะฮะ
อ๋อเหรอ
ซึ่งงานนี้ก็เลยบอกเอ๊ะมันเป็นการแบบว่า เอาคืนหรือเปล่าหรือว่ายังไง
อ๋อ โอ้ยเขาเป็นอดีตแล้วอะแล้วเขาแต่งงานไปแล้วไม่คงไม่เกี่ยวมั้ง
ก็คงไม่เกี่ยวอะไรไม่รู้แต่คนไป
กิ๊กเก่าเลิฟเพิร์ดกวินอ๋อวันอ่ะ3
ขุดไง
2 1อ๋อโอบเอวเลิงล่าผับผับโอ้ยตายหาแล้วข่าวดาราอ๋อ
นั่นแหละแต่ว่างานนี้เนี่ยหลายคนก็เอ๊ะสงสัยเอ๊ะอะมันใช่หรือเปล่าใช่คุณปุ๊บปุ้ยหรือเปล่าเพราะคนไปดูจำนวนโพสต์จำนวนคนติดตามโน่นนี่นั่นใช่ไหมคุณแม่
อ๋อเหรอ
สรุปว่าอ่ะออกมาโพสต์ซะเลยนะสาวปุ้ยก็บอกว่าไลฟ์สดฉะดะเลยยอมรับเต็มๆตรงๆว่าค่ะกูเองแหละ
โอ้ อ๋อเหรอ
ไอ้ 2 ล้าน M อะไรน่ะไม่ต้องไปสืบตามหาให้มันเหนื่อยแล้ว
เออ
เรื่องของเรื่องคือเมาส์กับเพื่อนไง
เออ
เพื่อนส่ง story ของคุณเบลมาให้จากนั้นก็เลยกดตอบเพื่อนแต่ว่ามันโป๊ะไปนิดหนึ่งยอมรับเลยนะ
เออ เออ
ไปส่งรายชื่อผิด
เออ
กลายไปกด reply story แล้วก็ส่งไปให้คุณเบล
อ๋อเหรอ
งานนี้ก็คือส่งให้ผิดคนนั่นแหละ
อ๋อ
จากนั้นก็ทักไปหาคุณเบลบอกว่าเฮ้ยส่งผิดนะ
เออ
ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรจากนั้นก็ลบ story นั้นเนี่ยออกไป
อ๋อ เออ
เรื่องมีอยู่เท่านี้จริงๆไม่ได้ผิดใจกับใครอะไรทั้งนั้น ไม่ได้รู้จักกับใครเป็นการส่วนตัวด้วยทั้งคุณดิวทั้งคุณเบล
มันนานมันนานแล้วอ่ะ
แต่บอกว่าที่ประแคปผิดโป๊ะสิเนี่ยมันเป็นปกติที่ต้องไปเผือกเรื่องชาวบ้านแล้วมันไปโป๊ะแตกส่งผิดแชทไง
อ๋อมันเรื่องปกติค่ะ
ที่เราแบบเมาคนนู้นคนนี้ใช่ไหมล่ะ
แต่ส่วนใหญ่ฉันก็เมาส์ฉันไม่ค่อยส่งอะไรให้ใครนะ
ทำไมอ่ะคุณแม่
ว่ากูส่งไม่เป็น
<laughs>
<laughs> กูเลยไม่ส่งดีกว่า
ก็เลยปลอดภัยที่สุด
ปลอดภัย
ก็เลยไม่ค่อยโป๊ะแตกเท่าไหร่
ถูกต้องค่ะ
ยังไงคุณแม่
เออก็ไม่มีอะไรนี่คะ
ไม่มีอะไรเนาะนะฮะ
ตำรวจ9นายติดโควิดอันนี้มาแล้วนะคะสถานีนครบาลทองหล่อนะคะ
มาอีกแล้วล่าสุดเลยนะ เนี่ยเช็คกันการนำ
มาแล้วค่ะ แล้วก็กักตัวอีก20คนนะคะ
ครับกักตัวกันไปเลย
แล้วเราจะไปแจ้งความคดีโดนข่มขืนที่ทองหล่อทำไงดีอะ
ก็ไปไม่ก็ติดโควิดนะ
มันไม่ติดสิเออติดตำรวจไง
ทำไมอ่ะ ติดตำรวจ
แล้วโดนอีกคดีหนึ่ง
ติด คดีอะไรคุณแม่อมของหลวงติดคุกกี่ปีคุณแม่ติดคุกกี่ปี
อมของหลวง ฮะไม่ติดคุกรอลงอาญา
รอลงอาญาแล้วก็ต้องไปรายงานตัวทุกๆ
<laughs> ทุกๆคืน <laughs> อีเน่ พูดจาสกปรก
แม่ส่งตลอดเอาสรุปว่าคุณผู้พูดเองบอกว่าไม่เกี่ยวนะไม่รู้จักกับใครทั้งนั้น
นานๆแล้วเขาอยู่กับ
อดีตไม่สนใจนะแค่เป็นคนเผือกธรรมดาแค่นั้น
เขาก็สนโอ้โหใคร
ไปเมาส์กับเพื่อนๆน่ะ
อาฉันถามเธออะ
ว่าไงคุณแม่
เบลอ อกมาตอกแรงขนาดนั้นน่ะ
ครับ
ออกมาตอกแรงขนาดนั้นน่ะแล้วใครบ้างจะไม่อยากคุยเรื่องนี้ขนาดในเว็บนางงามยังคุยเรื่องนี้กันเลยอะ
จริงคุณแม่ใช่
เว็บนางงามเว็บนักข่าวก็ยังคุยเลยแล้วดูท่าทางเบลจะดับเครื่องชนด้วยอะ
กลุ่มใช่ไหม ไม่สนละ
คือเบลดับเครื่องชนน่ะก็คือหมายความว่าเขาเป็นลูกนายตำรวจนะฮะแล้วก็เป็นลูกอดีตสส
ครับ
ถึงแม้ว่าคุณพ่อเขาจะโดนคดีแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดตามหลักกันจริงๆเนาะพูดกันแบบตรงๆเลยนะเวลาเราจะเมาส์ใครเนี่ยเราเมาส์ตัวเขาดีกว่าเราอย่าไปเมาส์ชาติตระกูลเขาหรือไปเมาส์คุณพ่อคุณแม่เขาพี่บอกเลยนะตบกันมาตายเกือบเยอะ
มองข้ามไปเนอะ ครับ จริง เป็นใครใครก็โกรธใช่ไหมแม่
เขาเป็นใครเขาก็บล็อกหมดบล็อกหมายความว่าตบอะ
ไม่ได้บอกเฟซนะ
บางคนเนี่ยด่าตัวเองเขาไม่โกรธนะด่าก็ด่าไปแต่พอเริ่มด่าแม่มีชื่อแม่ชื่อพ่อปั๊บเนี่ย
หรือครอบครัว
เขาเอาเรื่องนะเขาไม่ยอม
มันก็จริงนะ
นะเพราะว่าพ่อแม่เป็นบุพการีที่เขารักเคารพอะถึงแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีคดีความนู่นนี่นั่นมันก็เลี่ยงไม่ได้หรอกค่ะแต่เขาก็รักของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวัง
ไม่แล้วคุณ คือ เพราะเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่เป็นการไปเมาส์แบบว่าบุพการีด้านนอกคุณแม่ก็คือเมาส์กันด้านหน้าเลยอ่ะ
เมาให้ได้ยิน
ใช่ไงแล้วไม่ได้มีแค่สองคนไงคุณแม่
เมาตรงหน้าใช่เมาก็ทั้งเรือ
อยู่นั่งกินกันใช่ไหมล่ะ
นั้นดีนะเป็นเบลอ่ะถ้าเป็นพี่อันนี้พี่เต๋าเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเบลกับน้องดิว
ถ้าสมมติว่าเหตุการณ์คล้ายๆกันเกิดขึ้นกับคุณแม่
แล้วก็คนที่เมาเนี่ย
ครับ
พูดแล้วเราได้ยินพี่เต๋าได้ยินพอดีอ่ะ
แบบนี้เลย
แล้วเขาตรงกลางโต๊ะมีต้มยำกุ้งหม้อร้อนๆอ่ะ
คุณแม่จะตักซด
ไม่ตักซดต้มยำกุ้งหม้อร้อนๆเนี่ยจะอยู่บนหน้าของน้องคนที่เมาเลย
โอ้ยจะกลายเป็นราดหน้าแล้ว
ใช่
จากต้มยำจะกลายเป็นราดหน้า
อันนี้ จริงๆเวลาเมาต้องระวังลูกนะคะ
อย่าไปยุ่งกับพ่อแม่คนอื่น
อย่าไปยุ่งเป็นพ่อแม่เขามันอันตราย
ใช่
ตายกันมาก็เยอะเพราะเรื่องด่าพ่อด่าแม่กันเนี่ย
จริงมันฆ่าได้ฆ่าเลยนะแม่
นะ มันฆ่ากันได้มันไม่ยอมมันถือว่าเป็นการหยามเหยียดกันนะฮะดูถูกเหยียดหยามกัน
ไม่หรอกคือหลายคนก็ติงว่าทำไมคุณดิวถึงไปพูดงั้นต่อให้พูดติดตลกก็จริงแต่ว่ามันไม่ตลกไง
มันคนที่เขาฟังเขาไม่ตลกลูก
แม่มันเกิดเหตุการณ์จริงเนาะ
คนเขามีสภาวะความเครียดแต่เขาไม่ได้บอกหนูแต่พอหนูไปพูดตอกย้ำอย่างนั้นเปิดป้ายปั๊บเนี่ยคนเขามีความรู้สึกว่าออกกูไว้อีนี่ไม่ได้แล้วกูต้องเด็ดมันแล้ว
มาพูดมันให้เกียรติกันด้วย
ใช่มันต้องนิดนึงนะลูกนะถ้าขอโทษกันได้ในสังคมก็ขอโทษกันดีกว่านะคะแล้วก็พี่ว่าน้องเบลเขาเป็นคนแรงๆอย่างนั้นแต่ว่าเอาจริงๆแล้วนี่ถ้าเกิดเข้าไปขอโทษเขาหรือพูดคุยกับเขาดีๆหรือฮัลโหลโทรไปขอโทษหรือให้คนกลางโทรไปเคลียร์ไปขอโทษพี่ว่าก็คงจะจบนะฮะ
ครับครับ คุยกันได้
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าแต่ดิวเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมั่นใจเป็นคนที่แบบตรงไปตรงมาเหมือนกันค่อนข้างที่จะแรงนะ
อ่าฮะ ครับครับครับ
น้องเบลก็ค่อนข้างที่จะแรง
ก็คือมวยถูกคู่
มวยถูกข้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
จะขึ้นสังเวียนเมื่อไหร่
ขึ้นสังเวียนเมื่อไหร่ก็เร็วๆนี้ค่ะมิงโซน
แม่จะไปเชียร์
ฉันน่ากลัวเวลาเขาไปเที่ยวกันแล้วเขาเจอกันนะสิ
ทำไมอ่ะ นั่นไงคุณแม่ถ้าเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นนะในละครเลยนะ
มีแน่ มีแน่นอน มีแน่นอนไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่ง กั้นอารมณ์ไม่อยู่
มันเห็นแล้วมันไส้
แค้นอ่ะ ใช่ไม่ใช่ว่าดิวเขาจะไม่แค้นนะการที่เบลออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาก็แค้นนะ
มันเป็นเหมือนเป็นการ
เออ
พูดว่าเปิดศึกแล้ว
เปิดศึกแล้วก่อนหน้านั้นเบลเขาก็แค้นเหมือนกันที่ดิวไปพูดถึงเรื่องของพ่อเขาว่า
เราพูดในมุมมองจริงๆ ต่างคนต่างโกรธ
เขาก็ต่างคนต่างแค้นกันนะทีเนี้ยเวลาเจอกันน่ะมันก็ต้องชำระแค้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหาคนกลางแล้วไก่เกลี่ยกันให้จบดีกว่าลูกนะคะอันตรายนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเราก็เป็นคนที่เขาเรียกว่ารุนแรงทั้งคู่นะคะแล้วก็มันก็ทีนี้ผิดถูกมันไม่มองแล้วล่ะมันจะมองว่าทำยังไงก็ได้ให้อีกคนหนึ่งพังมากที่สุดนะคะ
ครับ ครับคุยดีๆได้ก็คุยกันนะครับหาคนกลางไกลเกลี่ยเนาะ
เขาคงจะคุยดีกันยากแล้วล่ะ
ต้องเอาคนกลางมาคุยนะ
ต้องหาคนกลางที่เป็นกลางจริงๆไปคุยเปิดใจคุยแล้วก็ค่อยเอาน้ำเย็นเข้าลูบไม่งั้นฝ่ายเบลเขาแค้นเขาโกรธเพราะดูจากการให้สัมภาษณ์ช่องอมรินทร์เนี่ย
เอาน้ำเย็น
เขาโกรธมากเขาโกรธน้ำเย็น
เอาน้ำเย็นนะฮะอย่าเอาน้ำมันนะฮะ
น้ำเย็นนะคะไม่ใช่น้ำร้อนหรือน้ำมันนะคะหรือน้ำกรดไม่ได้นะคะจะไปกันใหญ่นะคะ
น้ำมันไม่ได้ อ่ะหมดแล้วคุณแม่วันนี้นะครับ
อ่ะ เวลาหมดแล้วใช่ไหม
หมดเวลาแล้วขอบคุณด้วยนะคุณผู้ชมครับติดตามรายการของเราได้นะครับเม้าท์มันส์คันปากที่ Big Bear Channel นะฮะใน YouTube Channel ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมของรายการเรานอกจาก YouTube Channel แล้วเนี่ยนะครับก็ไปติดตามแฟนเพจได้
ฮะ
Big Bear Channel ครับ TikTok ก็มีเหมือนกันนะครับมีทุกวันนะฮะอัปเดตคลิปสั้นๆไฮไลท์สนุกๆของคุณแม่เต๋าเนี่ยในรายการเม้าท์มันส์คันปากให้ชมกันตลอดรวมถึงมี
ห้า
Instargram ไปกดไลค์กด Follow กันด้วยนะครับ
เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ